คลิปนี้ก็จะมารีวิวเจ้าแรดกิจกันนะครับ ตัวนี้เป็นสายโล่ดินนะครับออดีอันนี้ดวงดีนะได้มา ซี สอง นะครับ ตอนแรกว่าจะกดแค่ ซี ศูนย์ มาทดลองเฉยๆ แต่พอดีกด เพิ่มไปอีกนะครับ สิบ โล ยี่สิบ โล ก็คือได้มาอีก สอง ตัวนะครับ ก็เลยกลายเป็น ซี สอง แต่บอกก่อนนะว่า ซี สอง ไม่ได้จำเป็นนะครับแรดกิจเนี่ย ที่โดดเด่นจะมีแค่เริ่ม ซี ศูนย์ พอจะเล่นได้นะครับ แล้วก็ไป ซี หก นะครับ โคตรเก่ง อันดับแรกนะครับโจมตีปกติก็เป็นโจมตีกายภาพบวกกับป้องกันนะแล้วก็มี debuff นะครับลดพลังโจมตีทั้งหมดทั้งกายแล้วก็เวทนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง turn อันนี้เป้าเดี่ยวนะ ถ้าเกิดได้เปลี่ยน skill ก็จะเป็นเพิ่ม scale damage แล้วก็ลดโจมตีเพิ่มเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill หนึ่งจะเป็น สี่ เป้านะครับทะลุทะลวงก็คือทะลุ wall shield turn ได้ เป็นผสมกันนะครับของโจมตีกายภาพแล้วก็พลังป้องกัน สอง ฮิตมีโอกาสแปรเผาไหม้นะครับอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ไอเผาไหม้มันจะแรงเป็น damage dot นะครับแรงตามโจมตีนะ ซึ่งตัวนี้จะเด่นด้านป้องกันมากกว่า ก็จะไม่ได้มีผลมากนักนะครับ แต่ว่าที่เด่นตัวนี้จะเป็นการลดอัตราคีนะครับ แล้วก็จุดอ่อนนะครับอันนี้ก็คือ start สาม turn ถ้าเกิดเป็น ซี สอง จะเป็น สี่ turn ถึงบอกว่า ซี สอง ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ก็ลดอัตราคีกับจุดอ่อนเนี่ยทำให้ damage ศัตรูนะครับลดลงไปเยอะนะ เพราะส่วนใหญ่ทำมาอย่างละร้อยไง แค่ลดไปประมาณ ยี่สิบนะก็ถือว่ามีโอกาสที่จะไม่ออกได้แล้ว ถ้าเกิดมาติดบล็อกอีกนะครับอัตราคีไม่ต้องพูดถึง แล้วก็ถ้าอัพเสร็จ skill นะครับ ตัวที่เป็นอัตราคีลดอัตราคีกับจุดอ่อนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะ เป็น ยี่สิบห้า กับ สามสิบ แล้วก็ อีกอันนึงจะเป็น สี่ เป้าเหมือนกันนะครับ แรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ เป็นจาก ยี่สิบห้า สองฮิตเนี่ยเป็น สี่สิบสอง กับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองฮิตนะครับ ตัวนี้จะแรงขึ้นอีกเท่าตัวนะครับ ถ้าเกิดเจ้าแรดกิจมาเสีย เอช พี เยอะ ว่าปล่อยเมื่อไหร่นะครับ เอช พี ยิ่งยิ่งน้อยลง เรื่อยๆนะครับ เอช พี ที่เสียไปก็ทำให้ตัวนี้บูทแรงขึ้น แต่ว่าพื้นฐานตัวนี้ไม่มีอัตราคีกับจุดอ่อนนะครับ เพราะงั้นก็ไปคาดหวัง damage มากไม่ได้ ตัวนี้นะครับถ้าอัปเกรด skill ก็จะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ จะมีการขจัด buff สามารถล้างพวกโล่ล้างพวกที่เป็นอมตะได้นะครับ สุดท้ายจะเป็น passive เพิ่มป้องกันนะครับสตาร์ท สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดอัปเกรด skill จะเป็น สามสิบเก้า มีตัวนี้นะครับ อันนี้สำคัญมากก็คือความสามารถในการ heal ตัวเอง แล้วก็สร้างโล่นะครับ ก็คือโดนโจมตีครบครบ สามฮิตนะครับ จะ heal สี่สิบเปอร์เซ็นต์ป้องกัน แล้วก็สร้างโล่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ป้องกันนะครับ อัปเกรด skill จะเพิ่มเป็น ห้าสิบห้า โล่สอง turn นะครับ แล้วก็มีความสามารถอย่างคือในการปกป้องแถวหลังที่เป็นเฉพาะสายสมดุลหรือว่าธาตุมืดนะครับ ก็คือคุณวางกี่ตัวตัวนี้จะเข้าไปรับ damage แทนนะครับ แนะนำว่าถ้าแรดกิจอะยัง C ไม่สูงนะครับ ก็คือเอาตัวที่เป็นธาตุมืดที่เป็นตัว key หลักของคุณอะไม่อยากให้มันตุยอะไปไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัว แต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยเริ่มแน่นได้ประมาณ ซี หก ของแน่นมากๆนะครับ ก็เอาตัวมืดที่คุณต้องการป้องกันนะครับ ไปไว้เลยนะ สามถึงสี่ ตัวได้เลย แล้วเอาแรดกิจมาไว้ข้างหน้า ก็จะได้ทีมถึกที่เป็นทีมแถวหลังนะครับ มืดทั้งทีมนะ มันจะทำการแชร์ damage นะครับ ก็คือดึงมา สามสิบห้า ครับ ให้ตัวให้ตัวมืดตัวนั้นจะรับไป หกสิบห้า นะครับ แล้วก็ สามสิบห้า เนี่ยมาเข้าตัวเอง จากนั้นลดไปอีกครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบ เท่ากับว่าแรดกิจรับ damage จริงก็คือ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากตัวที่โดน damage นะ กี่มีกี่ตัวก็รับเข้าตัวนางหมดนะครับ อย่างที่บอกคือขึ้นอยู่กับความอึดนะ ถ้าอึดไม่พออย่างผม ซี สอง เนี่ยผมจะเอามืดไปไว้แค่ตัวเดียวที่เป็นตัว key นะครับ นางจะรับมาเรื่อยๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นความสามารถที่สำคัญมากๆ จะเป็นการสะท้อน damage นะครับไปสู่ศัตรู สาม เป้าเป็น True Damage หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็น damage ตายตัวนะครับ fix damage ที่ไม่โดนลดป้องกันนะครับ ไม่โดนลดจากลดเสียหายใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้นะครับก็คือจะนับเฉพาะ damage ที่เข้าพันธมิตรเราไม่นับจากตัวนางนะ เพราะงั้นไอ้ตัวที่แชร์ damage มาก็คือคิดว่าจะไม่นับ ต้องพยายามให้ damage ไปโดนตัวอื่นแหละเป็นหลัก แล้วก็สะท้อนนะครับทำหน้าที่คล้ายๆกับเพลตันแต่เพลตันเข้าตัวเองแล้วสะท้อน แต่ลัดกิจอะเข้าเข้าเพื่อนนะครับแล้วสะท้อนออกไป ซึ่งออกถี่มากๆนะครับ แล้วก็บวกกับ damage dot เผาไหม้เพิ่มอีกนะ อัตราติด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลักษณะการสะท้อนนะครับจะเป็น damage ที่มันเหมือนกับเป็นยานแม่ยิงปืนลงมานะเป็นเลเซอร์ แล้วก็ที่ ซี หก นะครับจะเก่งมากๆนะครับถ้าเกิดทีมถึกของคุณเป็นทีมที่เป็นมืดทั้งทีมนะ อย่างเช่นแผงหลังเป็นกิริดัสเป็นลิง เป็นพารานอสอะไรพวกนี้เป็นต้นเนาะ ก็ไอตัวนี้มันจะสร้างโล่เพิ่มเติมอีกนะครับ ก็คือเมื่อโดนสามเมื่อนางนะครับโดนสามฮิตก็จะสร้างโล่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันนะครับแจกให้กับธาตุมืดทั้งทีม ที่อยู่แถวหลังนะครับสอง turn โดยพื้นฐานก็จะเห็นได้ว่าตัวนางอ่ะ damage เกิดจากการสะท้อนเป็นหลักมากกว่านะครับ damage ที่จากสอง skill เนี่ยไม่ค่อยเห็นผล จะมีประโยชน์ในแง่ของการลดอัตราคริกับจุดอ่อนซะมากกว่า อุปกรณ์ที่แนะนำนะครับจึงเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเซตถึกไปเลยนะครับ ก็คือบล็อกไปเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อาวุธนะครับใช้เป็นป้องกัน เพื่อให้ heal แรงแล้วก็โล่แรงนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นชิ้นชุดนะครับ อัตราบล็อกอันนี้พิเศษนิดนึงว่าถ้าเกิดคุณสามารถทำบล็อกไส้ในนะครับให้รวมกับ option ของตัวอุปกรณ์นะครับ ถ้าเกิดบล็อกร้อยได้เนี่ยแล้วคุณเปลี่ยนตัวที่เป็นชุดนะครับ เป็นลดเสียหายได้นางจะอึดมากๆนะ นั่นหมายถึงว่านางจะรับตัว damage จากตัวที่เป็นธาตุมืดที่เราปกป้องไว้นะครับได้นานขึ้นด้วย แล้วก็สะท้อนได้มากขึ้น แต่นี่ผมยังทำไม่ได้นะครับ ก็เลยทำแค่บล็อกร้อยไปก่อนนะ แล้วก็ status หลักก็จะมีป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับที่เป็นไส้ในนะ แล้วก็จะมีพวกอัตราบล็อก เอช พี เปอร์เซ็นต์ แล้วก็พวกเข้าเป้าต้านผลนะ แหวนที่แนะนำมีแค่อย่างเดียวนะครับคือแหวนคืนชีพนะครับ ยิ่งได้ดาวมากก็ยิ่งดีนะ เพราะว่านางฟื้นคืนชีพมันก็จะป้องกันได้ต่อสะท้อนได้ต่อ ส่วนแหวนอมตะกับอำนาจใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยจำเป็นอย่างอมตะเนี่ย ถ้าเกิดลุกขึ้นมานะครับ ก็คือนางก็จะสะท้อนได้จำนวนตามจำนวน turn ของอมตะ ส่วนที่เป็นอำนาจเนี่ยก็คือนางมีค่าพลังโจมตีน้อย อย่างที่บอกไปว่าตัวนางนะครับก็คือไม่มี scale damage เกี่ยวกับพวกดัตราคริแล้วก็จุดอ่อนใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือไปฟาร์มไม่ได้อยู่แล้ว ก็เน้น พี วี พี ล้วนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี ทั่วไป arena สูง เม็ดเสร็จแล้วก็ Guild War อันนี้เป็นตัวอย่างทีมนะครับ ผมต้องการให้ปกป้องตัวที่เป็นคิสนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคิสผมอ่ะอยู่ได้นานพอนะครับ มันจะแปะเดทช่วยทีมได้แล้วก็ช่วยฮิลได้นะครับจากการสังหาร อย่างถ้าเกิดใครใช้ลิงหรือว่ามีพารานอสซีสูงๆนะครับ ก็จับไปไว้ข้างหลังนะ ให้เล็กให้ตัวที่เลสกิตเป็นคน ปกป้องไปเลยก็ได้ อันนี้เนื่องจากผมเอาพารานอสออกนะครับ เพราะว่าต้องการใช้ลิงในการ heal เหมือนเดิม แล้วก็ใช้เจ้าตัวน็อกนะครับในการดึง damage นะโยยูพวก damage เดียว แล้วก็แปะเดทเพิ่มเติมนะครับ ก็เลยเอาตัวที่เป็นลีน่าออกนะครับ แล้วก็มาใส่เรเซียนะ ในการช่วยล้าง debuff แล้วก็ใช้สัตว์เลี้ยงไพนะครับ เพราะเป็นตัวเดียวที่มี หก ดาวนะในการต้านผล แล้วก็เพิ่มป้องกัน ลักษณะ skill ของทีมที่ผมใช้นะครับ ก็ปกติผมจะเปิดด้วยลิงบนลิงล่างใช่ไหมแล้วก็เจ้าน็อกนะครับในการยั่วยุ แล้วก็ heal แต่พอมีแรดกิจเข้ามานะครับ ก็จะมีแวะไปท่าล่างนะครับในการลดอัตราคิโจมตีอ่อนทำให้ศัตรูตีเราเบาลง ก็จะบอกว่าสุดท้ายแล้วการต่อสู้ก็จะเกี่ยวกับพวก C อุปกรณ์ต่างๆนะครับก็แล้วก็ อาร์ เอ็น จี นะ แต่ว่าจะให้ดูสัก สาม ทีมนะครับที่ผมชนะมาได้นะ พวก C สูงสูงนะครับ อย่างนี้ก็จะมีริโป้นะครับ C สูงคายนะ ทีมกายภาพกึ่งๆแหละอันนี้ผสมพวกทูตเข้าไปนะ
ตายอย่างสมเกียรติกลับไปกับแขนไว้ข้างหนึ่ง
เนี่ยเห็นไหมจะมีแสงลงมานะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า
กองทหารเริ่มบุกได้
แล้วก็นี่ถ้าลดอัตราคลิกกับจุดอ่อน
อายุโลหิตพัดโหม
ด้วยใจที่เราเป็นหนึ่ง
เฮ้ย เยอะฉันจะฆ่าแก
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ก็คือจุดหลักในการใช้เจ้าแรดกิจนะครับ ก็คือให้ทีมยืนได้นานที่สุดอะ ยิ่งทน damage ได้นานนะครับ การสะท้อนก็จะยิ่งรุนแรง แล้วก็มีเผาไหม้นะครับ ดอทไปเรื่อยๆด้วย
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
เห็นไหมสะท้อนเรื่อยๆนะ
หา
เสียงดังกิ้งกิ้งเนี่ย
ซ่อนตัวไปก็ไร้
แต่ว่าเดิน damage จาก skill นางไม่ได้แรงมากนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องไปคาดหวัง
แค่กระดิกนิ้วข้าก็ชนะแล้วมั้ง
เอาไปอาฆาตกันเลยยัก
อย่างของผมก็จะมีตัวที่เป็นไม้ตายเป็นพวกเดทเพิ่มเติมใช่ไหมเพราะงั้นการปกป้องตัวที่เป็นตัวมืดแถวหลังอย่างคิสของผมเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์นะ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
พอคิดอยู่ได้นานนะครับ ไม่ตุยง่ายไงก็จะมีอมตะสาม turn ช่วงสุดท้ายนะครับ สามารถใช้ ตัวที่เป็นเดทนะครับในการ โต้กลับได้ แต่ว่าทีมตัวที่เป็นทีมถึกมาตรฐานก็จะเป็นแทนตำแหน่งของลูดี้อ่ะ
ข้าไม่มีทางพ่ายแพ้เด็ดขาด
มีพวกอลิสอะไรพวกนั้นใช่ไหม
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ให้ทีมยืนนานๆอ่ะ แล้วก็ใช้สะท้อนไป ถ้าทีมถึกมาตรฐานแท้ๆก็ควรจะต้องมีแรดกิจประมาณ ซี หก แหละ แล้วก็เอาตัว มืดนะครับไปไว้ข้างหลัง
หลุมศพของแก
เห็นไหมคิดผมอยู่นานมากนะปกติมันไม่กว่าจะเข้า stage อมตะนี่
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
เฮ้ยมันจะเข้า stage อมตะเร็วมาก แต่นี่คือยื้อจนถึงช่วงหลังก็เลยใช้เดทปิดได้
เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
ปีกแห่งความมืด
อ่ะมาดูนะครับเห็นไหม damage ของแรดกิตนะอันนี้คือเกิดจากการสะท้อนล้วนๆนะครับไม่เกี่ยวกับ skill นางแล้วก็จะมีปริมาณการฟื้นฟูกับโล่นะครับระดับหนึ่งเนาะ ต่อไปสักทีมนะครับอันนี้จะเป็นทีมเวทนะครับมีเฟย่า
ข้าไม่มีทางพ่ายแพ้เด็ดขาด
เป็นร่างทดลองของข้า
แน่นอนนะครับท่านี้ของเฟย่าจะโดนจุดด้วย ซี สอง ของลิงนะครับฮิว
กองทหารเริ่มบุกได้
ฮิวโต้
ความเมตตาข้ามีจำกัดทีนี้ก็หายไปซะ
ฉันจะฆ่าแก
จะบอกก่อนนะครับว่าตัวนางคือนั่นแหละไม่ได้อึดมากนะครับแล้วก็รับ damage แทนข้างหลังไปด้วยไงส่วนหนึ่ง ถ้าโดน burst หนักๆก็คือไม่ค่อยไหวเหมือนกันนางจะเก่งก็คือกับพวกที่ damage ค่อยๆจ่ายมาทีละนิดทีละนิดอ่ะมันจะค่อยๆ heal จะค่อยๆ สร้างโล่โต้ไปเรื่อยๆไง
แสงคุณธรรมพิพากษา หา
ปีกแห่งความมืด เป็นเศษซากไปซะ
ความเมตตานะขอเก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกันนะคะ ถึงเวลาลงโทษ
เห็นไหมถ้าเกิดยื้อได้นานพอนะครับนางจะค่อยๆเก็บไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวอย่างเงี้ย
จงจมหายไปกับทะเลแห่งห้วงเวลาซะ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
แล้วก็ของผมก็จะมีไม้ตายเป็นเดทเนาะ
พายุแห่งทะเลทราย
คอยปิด พวกตัวที่ C สูงๆให้
เวลา ของฉัน
ถ้าตัวละครระดับ ซี ศูนย์ ซี สอง นะครับสามารถจัดการพวก C แน่นๆนะ ซี สี่ ซี ห้า ซี หก ได้ผมถือว่าถือว่าใช้งานได้จริงละ
ลงนรกไปซะ
เพื่อคว้าชัยชนะ
แค่กระดิกนิ้วข้าก็ชนะแล้วมั้ง แค่กระดิกนิ้วข้าก็ชนะแล้วมั้ง
นี่เห็นไหม damage นางเวอร์ไหมสูงกว่าลิงอีกนะ สี่หมื่นหกพัน แล้วก็มี heal กับโล่นะ ตัวเองระดับหนึ่งนะครับ ตามที่บอก อ่ะสุดท้ายนะครับมาดูกัน เวลาไปเจอกับทีมที่เป็นทีมถึกด้วยกันนะครับ หน้าตาจะออกมาอย่างนี้นะ
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
ปกติอ่ะอย่างทีมเดสผมมาเจอกับทีมถึกด้วยกันมันใช้เดสปิดได้ไงแต่พอมีสะท้อนที่เป็น true damage ของแรดกิจเข้ามาเพิ่มเลยดูทรงง่ายขึ้นอีก เห็นไหมคิงอันนี้ก็คือโดนลิงก์กระจายไปอีกทีหนึ่งนะ อ้อลืมบอกไปความสามารถของเจ้าแรดกิจเนี่ยมันจะ ให้ตัวนั้น damage ที่รับจากลิงก์จะไม่นับนะครับ
ปีกแห่งความมืด
อย่า ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่ง
เห็นไหมจะตายด้วย
ตัวไปก็
เดสหรือว่าจะตายด้วยสะท้อนของเจ้าแรดจิตก็เลือกเอาสำหรับทีมถึก
ความมืดจากนรกจะกลืน
และนอกจากสะท้อนก็จะเห็นได้ว่ามีไฟไหม้นะครับเผาขึ้นมาเป็นระยะระยะนะ
แค่กระดิกนิ้วข้าก็ชนะแล้วมั้ง กระบองวิเศษจงขยายใหญ่
คือยิ่งคุณเจอทีมที่มันจ่าย damage มันน้อยต่อครั้งอ่ะแรดกิจยิ่งเก่ง
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออก ตัวแทนขององค์เทพธิดา จงลงทัณฑ์หายนะ
ชะ เยอะฉันจะฆ่าแก
โลกของเรา
ชนะแบบ เอช พี เต็มเลยด้วย ห้าหมื่นสี่พัน อืมหนักจัด
ข้าจะเป็นผู้สั่งการเอง
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าแรดกิจก็อย่างที่บอกแหละจริงๆแล้ว ซี ศูนย์ เล่นได้นะครับ เพราะว่าตัวที่เป็น C เนี่ยก็ถ้า ซี สอง อะนอกจากตัวที่ได้ turn เพิ่มมาแค่หนึ่งเนาะก็มีป้องกันมาให้ แล้วก็มี เอช พี มีบล็อกอ่ะ ซี สี่ ค่อนข้างสำคัญนะครับทำบล็อกร้อยได้ง่ายก็จะไปเพิ่มลดเสียหายใช่ไหมแล้วก็มี ซี ห้า ซี หก ก็ป้องกันเพิ่มเติมอืม
จากนี้ไป ข้าจะเป็นผู้สั่งการเอง
ส่วนการอัปเกรด skill ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ main เทมถึกผมคิดว่าทั้ง สี่ skill อ่ะไม่ได้มีความสำคัญในการอัปเกรดขนาดนั้นนะ สำคัญจริงๆคือเรื่องของอุปกรณ์นะครับ การจะไปต่อกรกับระดับสูงกว่านี้ก็ถ้าพวกซีแน่นๆ อุปกรณ์แน่นๆนะครับ ก็นั่นแหละ ปัจจุบันผมยังไม่ได้มีแหวนทองระดับ ห้า ดาว หก ดาวนะครับ มีแค่แหวนทอง สี่ ดาวเนี่ยก็สู้ยากนิดนึง อุปกรณ์ก็ไส้ในก็ยังไม่ค่อยแน่นนะครับ ประมาณนี้สำหรับแรดกิจสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ